สวัสดีจ้า แม่ออนจ้า วันนี้แม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงกุหลาบใบเตยกันอีกแล้วนะคะ แบบสวยๆจ้า ทำง่ายๆมากเลยจ้า พร้อมหรือยังจ้า ถ้าพร้อมก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้า ในส่วนของขั้นตอนนี้นะจ๊ะ เราจะมาเริ่มทำกลีบกระทงที่เป็นลักษณะแบบนี้กันก่อนนะจ๊ะ จ้า ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะ เอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้2เส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้า เมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สัก3หรือ5เซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสัก2ม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ จ้ะ พอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิด แล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็ได้ดอกกุหลาบใบเตยดอกเล็กมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกลีบกระทงกันเลยจ้า จ้าในส่วนนี้เราก็จะมาดูส่วนของที่เราจะใช้ใบเตยกันนะจ๊ะ จ้านี่คือความยาวของใบเตยในส่วนที่เราจะใช้เนี่ยจ้า4 นิ้วครึ่ง แล้วก็ใช้ทั้งหมดเท่ากันหมดเลยนะจ๊ะวันนี้เราจะใช้ใบเตยอ่อนด้วยจ้าในส่วนนี้ก็จะเป็นฐานส่วนของฐานเราจะตัดส่วนตรงปลายเฉียงๆนะจ๊ะ แล้วเราก็จะตัดส่วนแกนตรงกลางของใบเตยออกนะจ๊ะ จ้าเมื่อเราตัดใบเตยมาได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราก็จะมา พับส่วนของใบเตยนะจ๊ะ เราจะพับ เป็นรูปกรวยแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ติดเข้าไปในส่วนของฐานของใบเตยจ้า แล้วเราก็จะใช้ส่วนของใบเตยอ่อนนะจ๊ะ พับเหมือนเดิมจ้าเป็นรูปกล้วย เราก็จะติดเป็นรูปปีกผีเสื้อแบบนี้นะจ๊ะ เมื่อเราได้ส่วนประกอบแบบนี้แล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่ส่วนของปีกผีเสื้อจ้า เราก็จะใส่ส่วนของ กุหลาบใบเตยจ้า จ้าในส่วนนี้เมื่อเราได้กลีบกระทงมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดกลีบกระทงกันนะจ๊ะเราจะเว้นไว้ส่วนนี้พอสวยงามนะจ๊ะ ในส่วนนี้เราจะใช้ ตะปูเข็มใครจะใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าก้านมะพร้าวก็ได้นะจ๊ะ จ้าส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบกระทงรูปลักษณะปีกผีเสื้อแบบนี้นะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้นะคะเมื่อเราเลือกใบเตยมาได้แล้วนะจ๊ะเราก็จะมาวัดนะจ๊ะเราจะใช้ใบเตยในส่วนนี้อยู่ที่4นิ้วนะจ๊ะ แล้วเราก็จะตัดแกนตรงกลางออกจ้า จ้าเมื่อเราได้ใบเตยมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนแบบนี้นะจ๊ะพับลงมาเป็นรูปกรวยจ้า ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะจ๊ะพับเป็นรูปกรวยแบบนี้จ้ะ แล้วก็ติดเข้าไปในส่วนนี้นะ ทำเป็นรูปปีกผีเสื้อจ้า แล้วก็ชิ้นนี้นะจ๊ะก็พับเป็นรูปกรวยเหมือนกันจ้ะ แล้วเราจะติดเข้าไปในส่วนนี้นะคะ เมื่อเราได้กลีบกระทงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาติดเข้าไปกับส่วนของชั้นที่2นะจ๊ะ จ้าตอนนี้กระทงชั้นที่2ของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ และในส่วนปลายตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาติดดอกพุดกันจ้า จ้าตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนลองไปทำกันดูนะจ๊ะใครที่เข้ามาติดตามแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ได้กดติดตามให้แม่ออนช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยจ้าแล้วก็แม่ออนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะคลิปนี้แม่ออนก็คงจะต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ